สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอนอกกับจอในของ iPad mini 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจอเก่าของลูกค้ากันนะคะ อันนี้จะเป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นจอภาพนะคะ จอแสดงผล โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากเปลี่ยนหน้าจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะนี้ ทัชสกรีนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบสัมผัสนะคะ อันนี้ด้านซ้ายนะคะสัมผัส ด้านขวานะคะ หน้าจอสัมผัสได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ แล้วก็ต่อไปเราจะมาเพิ่มความสว่างของหน้าจอนะคะว่า ปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไง อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างต่ำที่สุด สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอนอกกับจอในของ iPad mini 3 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ